ยอดโอนช่วยลุงศักดิ์ตอนนี้ทะลักแล้วนะครับ มีทนายความหลายคนเสนอตัวช่วยเพียบ แล้วจะออกรายการดังรายการโหนกระแสในวันพรุ่งนี้ด้วย คนที่ไปเล่นงานคุณศรีสุวรรณวันนี้ก็เรียกว่าแย่งซีน การไปแถลง ว่าเดี่ยวสิบสามเนี่ยโดนข้อหาอะไรบ้างที่คุณศรีสุวรรณจะมาร้องก็คือคนที่ชื่อว่าลุงศักดิ์ แล้วลุงศักดิ์เองพอไปจัดการไปวางมวย ดูลีลาแล้วเนี่ยแกไม่ธรรมดาในอดีตอาจจะเคยเป็นนักชกเวทีไหนนะครับ เพราะดูลีลาท่าทางการเดินทางมาเฝ้ารอเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆและตั้งใจมาเจอคุณศรีสุวรรณโดยเฉพาะ ปรากฏว่าหลายคนเป็นห่วงเป็นใย ไม่ได้ห่วงใยคุณศรีสุวรรณกลายเป็นไปห่วงใยลุงศักดิ์คนนี้นะครับ ที่สาดหมัดใส่คุณศรีสุวรรณนะครับเห็นบอกว่ายอดโอนช่วยลุงศักดิ์ตอนนี้ทะลักแล้วนะครับมีทนายความหลายคน เสนอตัวช่วยเพียบ แล้วจะออกรายการดังรายการโหนกระแสในวันพรุ่งนี้ด้วย นี่ข่าวเขารายงานมาแบบนี้นะครับกับบรรยากาศเมื่อเช้า นี่คือบรรยากาศการวางมวยกันเมื่อช่วง สิบโมงเช้าของวันนี้นะครับปรากฏว่ากรณีที่ศรีสุวรรณจันยา เลขาธิการ องค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยตามที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ในภาพนี้นะครับ นะโดนเข้าไป นะฮะกรณีที่ศรีสุวรรณจันยา นะครับโดนนายวีรวิทย์รุ่งเรืองสิริผลนะครับหรือว่าลุงศักดิ์อายุหกสิบสองปี สมาชิกกลุ่มศักดินาเสื้อแดงต่อต้านเผด็จการเจ้าของช่อง นะครับเจ้าของช่องศักดินาเสื้อแดงบุกต่อยระหว่างมาร้องเรียนที่บก.ปท.เพื่อตรวจสอบโน้ตอุดมแต้พานิชกรณีพูดล้อเลียนหรือพาดพิงรัฐบาลในทอล์กโชว์เดี่ยวไมโครโฟนสิบสามนั้นเนี่ยนะครับ นะ ก็ปรากฏว่าผู้สื่อข่าวรายงานว่านายวรวิทย์เนี่ยได้ไลฟ์ผ่านช่อง YouTube ของตัวเองที่ชื่อช่องว่าศักดินาเสื้อแดงตั้งแต่ช่วงก่อนเหตุการณ์ที่จะนัดแนะกับผู้หญิงคนหนึ่งที่อนุสาวรีย์ชัย อนุสาวรีย์ชัยนะครับแล้วก็ไป ใช้รถจักรยานยนต์เนี่ยนะไปไปไปเจอกันแล้วก็มาที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก่อนจะค่อยๆแทรกตัวเข้าไปกลางวงสัมภาษณ์นะครับเหมือนแกรออยู่แล้วนะครับรอจะถามพอถามไปถามมามันขึ้น มันขึ้นด้วยอารมณ์หรือเปล่าก็ไม่รู้ในจังหวะถามนะครับ ก็ปรากฏว่าปรีตัวเข้าไปชกแล้วก็เตะนายศรีสุวรรณก่อนจะถูกแยกออกมา ต่อมาลุงศักดิ์ก็ขับรถจักรยานยนต์กลับบ้านซึ่งเจ้าตัวก็ยังไลฟ์สดต่อเนื่องจนมาถึงบ้านนะครับโดยยอมรับว่าต้องใช้วิธีนี้กับนายศรีสุวรรณแม้จะไม่ถูกต้อง เหมือนครั้งหนึ่งตนเคยตบแรมโบ้ไปแล้วนะครับ แล้วก็แรมโบ้ก็เงียบหายไป ลุงศักดิ์เปิดเผยว่าสาเหตุที่ทำลงไปเพราะว่าหลังจากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยปมแปดปี นายกรัฐมนตรีนายศรีสุวรรณก็จะประกาศว่าใครชุมนุมรอบนั้นศรีสุวรรณประกาศไปแล้วรอบนึงนะครับบอกว่าใครชุมนุมจะแจ้งจับให้หมดนะครับตนเนี่ยจึงตั้งใจเดินทางเพื่อมาตบสั่งสอนเพราะสังคมไทยหาความยุติธรรมไม่ได้ นี่ในมุมของแกนะครับ นะและพวกเราก็โดนกลั่นแกล้งตลอดต้องใช้วิชานี้ นะครับถ้าไม่ทำแบบนี้ไม่ได้ ส่วนตลอดการไลฟ์สดก็มีประชาชนจำนวนมากนะครับโทรศัพท์เข้ามาให้กำลังใจลุงศักดิ์พร้อมกับขอเลขบัญชีเพื่อจะโอนเงินมาช่วยหากถูกดำเนินคดี นะครับโดยลุงศักดิ์เปิดเผยว่าเตรียมจะออกรายการโหนกระแสในวันพรุ่งนี้คือ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงต้นสายปลายเหตุและก็วีรกรรมที่ทำไปทั้งของเก่าของใหม่เลยมั้งครับรายงานข่าวก็แจ้งว่า นะการไลฟ์สดผ่านช่องทาง YouTube ศักดินาเสื้อแดงเนี่ยมีการปักหมุดบัญชีการโอนเงินไว้ที่กล่องแชท นะแล้วลุงศักดิ์ก็บอกว่าหลังจากเหตุการณ์การบุกต่อยนายศรีสุวรรณก็มีสายโทรเข้ามาสี่ร้อยกว่าสายแล้วนะและระบุว่า ไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับจากคนเสื้อขาวคนที่เป็นคนขับรถนายศรีสุวรรณและตัวเองก็ได้สวนไปเหมือนกัน นะครับมีตลอดเวลาเนี่ยก็มีการโทรเข้ามาแสดงความห่วงใยลุงศักดิ์หรือคุณวีรวิทย์ให้กำลังใจแล้วก็สอบถามว่าเจ็บตรงไหนไหมโดยนายวีรวิทย์เนี่ยระบุว่าวันนี้ นะสามหมัด นะสามหมัด นะครับนะหนึ่งเตะก็โอเคอยู่ นะแล้วก็ในกระดานแชทหลายคนก็ระบุว่าได้โอนเงินมาช่วยเหลือเรียบร้อยแล้วนะครับนอกจากนี้นายวีรวิทย์ยังแจ้งผ่านไลฟ์ด้วยนะครับว่ามีทนายความเสนอตัวมาช่วยเหลือมากมาย นะครับในเหตุการณ์ครั้งนี้ นะแล้วก็มีบอกว่าออกรายการอีก นะครับเอาล่ะนี่คือภาพที่จริงๆแล้วก็เป็นความรุนแรงแล้วก็ไม่ค่อยมีใครสนับสนุนนะครับแต่ว่าต้นสายปลายเหตุของความรุนแรงแบบนี้ก็ต้องวิเคราะห์ไปตั้งแต่โน่นนะครับโคราชหนองบัวลำพูแล้วก็ประชาชนตีกัน หรือคนเห็นต่างต้องมาลงไม้ลงมือกันเองไอ้แบบนี้จริงๆแล้วต้นสายปลายเหตุมันมาจากเรื่องการเมือง จริงๆแล้วต้นสายปลายเหตุมันมาจากความรู้สึกที่ไม่ได้รับความยุติธรรมอย่างตรงไปตรงมาในแง่มุมบางอย่างแล้วมันทำให้ประชาชนเกิดความรู้สึก นะไม่ ไม่เห็นไม่ตรงกันอย่างรุนแรงนะครับจนแตกแยก ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คงจะ ต้องส่งคำถามยิงตรงไปหาใครไม่ได้เลยนะครับยกเว้นว่าผู้ที่คุมอำนาจสามปออยู่นะครับ ว่ามันหมดเวลาแล้วหรือยังเพราะมันส่งผลหลากหลายไม่สนับสนุนความรุนแรงนะครับ นะครับแต่ก็เป็นสิ่งที่ แต่ละฝ่ายเชื่อแต่ละฝ่ายคิดไม่ควรจะต้องมีการปะทะกัน
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์